สวัสดีครับผมวีไทยสดอายุ สิบแปด ปีครับก็วันนี้อยู่ในเกม Ranger นะครับโอเคครับก็วันนี้ครับเราจะมาสอนทุกคนในการผ่านด่านหอคอยด่านที่ เก้าสิบ แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ว่าผ่านยังไงนะโอเคเรามาเริ่มก็คลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหมเออนะครับสองพันยี่สิบสี่ นะครับโอเคก็เป็นคลิปล่าสุดของปีนี้เลยนะครับ วิธีการผ่านด่าน เก้าสิบ นะครับสำหรับใครยังติดอยู่ก็มาดูคลิปนี้กันได้นะครับโอเคครับโอเคก็เรามาเริ่มจาก Ranger ก่อนเลยแล้วกันนะว่า Ranger สามารถใช้ตัวไหนได้บ้างนะ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างให้บางตัวนะว่าตัวไหนใช้ทดแทนกันได้บ้างนะครับโอเคก็เรามาเริ่มจาก Ranger ก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มีเกียร์ประมาณนี้ผมก็ใส่เกียร์แบบผมได้เลยนะครับ ซึ่ง Ranger หลักๆที่เราต้องมีนะครับที่จะต้องโฟกัสเลยแล้วก็เป็นตัวครบเครื่องนะ เป็นตัวครบเครื่องนะ ตัวครบเครื่องที่นี้เป็นตัวยังไงครับพี่ เป็นตัวที่มี damage ในตัวครับ แล้วก็มี skill buff ที่โอเคในระดับหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นเองนะที่สำหรับผมนะตัวครบเครื่องนะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ทุกคนต้องมีครับ ก็คือเป็นตัวแท้งหนาๆนะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับแท้งหนาๆที่ทุกคนเลือกมาเลยสองตัวนะครับ ประมาณสองตัวขึ้นไปนะสองตัวขึ้นไปนะย้ำนะสองตัวขึ้นไป โอเค ก็ย้ำประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอเนาะโอเคครับเริ่มจากตัวแรกที่เราสามารถหาได้จากเดือนนี้ก่อนก่อนเลยแล้วกันนะก็เป็นบาวมายากลนั่นเองครับ มายากลนะเป็นตัวหนึ่งที่ใช้งานดีมากๆนะตัวนี้ ถึงจะเวลแค่ร้อยสี่สิบก็เถอะครับ ตัวนี้ครับมีค่าแฝงหลายอย่างนะ มีทั้งอ่า buff หลายอย่างด้วยนะ ที่มันทำให้ช่วยทีมได้ค่อนข้างเยอะๆนะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าดีที่สุดในการผ่านด่านเก้าสิบด้วยนะครับ ทุกคนควรที่จะเปิดหาได้นะครับ โอเคเนาะก็ตัวนี้นะครับมายบาวมายากลนะ skill ที่ต้องใช้หลักๆคือ skill นี้ครับ skill buff มันเองนะครับ เพิ่มพลังชีวิต ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการต้านรักษา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังชีวิตในพื้นที่แปดไอ้เพิ่มพลังฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะของพลังชีวิตสูงสุดของ Ranger ของแต่ละตัวนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นั่นเองครับสำหรับ skill ที่สอง skill สองนะ skill แรกมายากลนะเป็น skill damage กระเด็นนะ ห้าร้อยจุดนะ skill นี้กว้าง ห้าร้อยจุดนะ skill นี้กว้างค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับ โอเคครับ ก็นี่ครับคือบาวมายากลนะ skill แล้วส่วนทำไมผมถึงต้องใช้บาวมายากลเหรอครับนี่ครับ Ranger cooldown สิบเอ็ดวินะ ถ้าเป็นแสงมืดตัวอื่นก็จะ cooldown สิบสามวินะครับสำหรับมายากลนะ ใครไม่มีเกียร์แบบผมแบบนี้นะครับ สามารถใช้เกียร์แบบนี้ได้ครับ อ่านะประมาณนี้ครับ เกียร์แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้แบบแบบผมก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ มีสามแบบให้เลือกนะ โอเคครับ ก็เรามาเริ่มตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ อันนี้คือตัวแบบ buff ครบเครื่องนะ ตัวต่อมาเป็นตัวแท้งที่ทุกคนต้องมีนะ ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ครับอควานะ ถ้าใครไม่มีอควานะ ใช้เป็นตัวแท้งอื่นๆตัวไหนก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ประมาณนี้แล้วกัน ผมจะขึ้นรูปให้นะครับ ประมาณนี้ครับ อ่า ตัวประมาณนี้ครับ ที่สามารถใช้แทนอควาได้นะครับ ที่เป็นตัวแท้งหนาๆนะครับ โอเคครับ ก็มากันเริ่มที่ skill ของอควากันเลยดีกว่าทำไมถึงอควาถึงจำเป็นในด่านนี้ อ่านะครับอควาที่ผมใช้ในด่านนี้เพราะว่ามันมีเลือดค่อนข้างที่จะอึดมากๆนะเห็นไหมสิบสี่ล้านนะ สิบสี่ล้านในร่างเก้าดาวถือว่าเยอะมากๆนะตัวนี้ โอเคมากๆนะ แล้วก็มีร่างโคลนด้วย ผมเลยใช้นะอควานะอควาไม่มีอะไรหรอก เอามาให้ยืนชนนะ เอามายืนชนเฉยๆนะ ไม่มีอะไรมากนะ ตัวแท้งเดือดที่ผมให้มาก็เอามายืนชนนี่แหละ ไม่ได้เอามาทำอะไรนะครับ ส่วนตัวต่อมาที่คนต้องมีตัวต่อมาเลยก็คือ บาวตัวตลกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ต้องมีติดทีมทุกคนนะ ถ้าจะผ่านด่านเก้าสิบต้องมีตัวนี้นะครับ ไม่มีคือผ่านไม่ได้นะทุกคน ผมขอบอกก่อนนะ ถึงจะมีมายากลมีนี่ก็เถอะอควานะ ก็ยังผ่านไม่ได้นะ ถ้าไม่มีบาวตัวตลกนะครับ อ่าทำไมบาวตัวตลกถึงจำเป็นนะครับทุกคน skill แรกนะ เป็น skill นี่ครับ สะท้อนความเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สิบวินะครับ แล้วก็เพิ่มพลังเพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทีมเรานะ ก็ skill สอง skill เนี้ยถือว่าดีแล้ว skill สามก็เป็น skill ปัญญาอ่อนนะ ไม่ต้องมีก็ได้นะจริงๆนะ โอเคครับ skill ที่สองนะครับ เป็น skill ป่วนนั่นเองนะ damage ป่วนนะ อันนี้ก็ไม่ต้องคาดหวังเยอะนะครับ หวังแค่ว่าให้มันเปลี่ยนบอสให้มันเป็นกล่องก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าบอสถ้าบอสมันได้ยิงเนี่ย คือบอสมันยิงแรงมากๆในด่านนี้นะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะ ต้องเอาตัวตลกมาแก้นะ โอเคครับ นี่ครับ ตัวสามตัวที่ทุกคนควรมีนะ อีกสองตัวเป็นตัว damage ตัวไหนก็ได้นะ ที่ไม่ใช่ธาตุมืดนะ ที่เป็น damage แรงๆนะครับ โอเคเนาะ ผมก็จะใช้เป็นอควากับเมกูบินกับชิเงโอะนะ ม็อบนะครับ โอเคเนาะ ก็นี่ครับ เป็นตัววันนี้นั่นเองครับ ซึ่งสองตัวนี้ เอาตัวอะไรมาแทนก็ได้นะ ซึ่งถ้าใครมีเฟรินไอไอเฟรุนนะ เฟรุนคู่กับฟรีเลนนะ ก็ใช้แทนกันได้นะครับ สองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ผมมีอยู่ไอดีนี้จำได้ว่ามีอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่ครับ ใช้แทนกันได้นะ แบบนี้นะ ใครมีร่างเก้าดาวใช้ร่างเก้าดาว ใครมีร่าง hyper ก็ใช้ร่าง hyper ไปนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ส่วนถ้าใครมีฟรีเลนนะ แต่ไม่มีเฟรุน เอ้ยหรือว่าใครมีนี่ ใครมีสองตัวอย่างละอย่างละตัวใช่ไหม แล้วใครขาดอีกตัวหนึ่งครับ ใช้ดาวินชีแทนได้นะครับ แบบนี้นะครับ อ่าประมาณนี้ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ damage ที่แรงกว่านะครับ ก็ใส่เฟรุนเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ทีมที่ผมแนะนำให้ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในการผ่านด่านนี้นะครับ ตัวหลักที่ต้องใช้ก็คือมีตัว damage หนึ่งตัวครับ แล้วก็ตัวป่วนอีกสองตัวนะครับ ก็คือดาวินชีกับนี่นะครับ นี่ ตัวตลกนะครับ แล้วก็ตัวแท้งอีกสองตัวนะครับ เออ แล้วลืมบอกนะทุกคน ก่อนที่จะไปเริ่มนะ ต้องมี buff โล่นะ ทีมต้องมี buff คุมโล่อย่างน้อยสองตัวนะครับ ลืมบอกไปนะครับ buff คุมโล่สองตัวคือยังไงครับพี่ ตัวอะไรก็ได้ครับหยิบมาเหอะที่มี buff คุมโล่นะครับหยิบมาเหอะ หรือตัวเดียวก็ได้นะ แต่ขอให้ buff buff โล่ทีๆก็พอนะครับ เป็นตัว buff ทีๆอ่ะ เออมาแล้วนะครับ โอเคครับ ก็พัมแพ้มานานแล้วก็เราไปเริ่มดูในด่านกันเลยดีกว่าครับทุกคนก็โอเคครับไป โอเคครับทุกคนก็มานะครับ ก็ชั้นเก้าสิบนะตอนนี้นะครับ โอเคก็อันนี้เป็น footage ย้อนหลังนะผมมาอัดผมมาอัดเสียงอีกทีนะครับ ก็คลิปใน footage เนี่ยคือผมอยู่หน้าพัดลมนะ ผมนั่งเล่นหน้าพัดลมนะ เพราะว่าผมร้อนนั่นเอง <laughs> อ่ะมานะครับทุกคนก็ให้ทุกคนนะปล่อยตัวแท้งไปสองเลนก่อนนะ ปล่อยไปสองเลนแล้วก็ปล่อยตัว damage สาม สามตัวไปเลนเดียวกันให้หมดเลยนะครับ แล้วส่วนถ้าบอสเกิดเลนไหนก็ให้เอา ranger บาวตัวตลกกับตัว damage สองตัวเนี่ยไปปล่อยที่เลนนั้นนะ แล้วก็ตัวแท้งเนี่ยสองตัวเนี่ยไปย้ำที่เลนข้างๆที่ไม่มีอ่าบอสอยู่นะ ให้เอาไปยื้อไว้นะครับ ยื้อให้แบบมอนมันไม่มาถึงบ้านเราอะครับ ซึ่งผมจะย้ำให้ย้ำมายากลนะครับ กับตัวแท้งอื่นๆที่ผมบอกนะ ที่ผมให้ทุกคนเอาหยิบมาสองตัวนี้เพราะว่ามันต้องใช้นะ เพราะว่าต้องอึดอะแท้งเราต้องอึดนะ ถ้าอึดคือมันจะตีแท้งเราไม่ตายนะ แล้วทำให้บอสเนี่ย มันตีแท้งเราไม่ล้มนะทำให้ตัวแทงหลังเราจ่าย damage ฟรีได้นะครับ ก็ดูดูจากคลิปนี้ตัวอย่างนะครับ ดูจากเมกุมินนะไอ้อควานะครับ ที่ยืนอยู่เลนล่างแล้วก็เลนกลางนะ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะตายบ้างหรือเปล่านะเห็นไหม มันไม่ตายเลยนะครับเห็นไหม มันยืนอึดมากๆนะเห็นไหม แล้วเลนบนก็จ่าย damage ฟรีนะเห็นไหม ทำให้บอสนะมันไม่มีอย่างอื่นให้ทำเลยนะเห็นไหม มันก็ทำได้แค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือรอความตายของมันนั่นเองครับ ตัว damage ใช้ตัวอะไรก็ได้ที่ damage หนักๆนะ ส่วนม็อบนี่ผมเอามา buff คุมโล่เฉยนะ ไม่มีอะไรมากนะผม ก็เอามาคุมโล่นั่นแหละ อย่างที่ผมบอกนะ เอามาคุมโล่ก็เพิ่มพื้นที่ใช้ทักษะให้กับบาวมายากลให้มัน skill กว้างขึ้นกว่านี้หน่อยนะครับ ให้มัน damage แปดร้อยห้าสิบจุดเลยนะครับ รวมกับบาวตัวตลกด้วยก็ รวมทั้งหมดก็เป็นสามสิบห้า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ก็คือแปดร้อยห้าสิบจุดนะครับเรา skill บาวมายากลนั่นเองนะครับ buff ก็จะได้ไกลขึ้นด้วยนะ เพื่อ buff ทั่วถึงทั้ง map นะครับ โอเค ก็นี่ครับ ตอนนี้คือบอสก็ทำอะไรไม่ได้นะ นอกจากเป็นกล่องตัวตลกโง่ๆเลยนะครับ <laughs> แล้วเลนข้างๆเราเห็นไหม คือไม่มีแท้งเราไม่เห็นแตกเลยเห็นไหม แท้งเราไม่แตกเลยเห็นไหม อ่า นี่คือเหตุผลที่ผมบอกให้หยิบแท้งมาตัวหนาๆนะ ไม่ต้องมี damage ก็ได้นะ อย่างผมเกมได้หยิบอความาเห็นไหม ไม่มี damage ก็ยังสามารถยื้อได้นะ ก็ยื้อไปเรื่อยๆจนกว่าบอสจะตายเลยนะครับ ซึ่งทุกคนห้ามกดออกนะ ห้ามกดออกนะครับ โอเคเนาะ แล้วก็ห้ามกดคูณสองด้วยนะครับ ทำไมถึงบอกห้ามกดคูณสองครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันมีอ่า ranger เราอ่ะวิ่งเข้าไปชนบ้านมันใช่ไหม ranger จะหายไปนะครับ แล้วทีเนี้ยถ้าเรากดคูณสองอยู่อ่ะ ranger มันจะวิ่งเร็วกว่าผิดปกตินะ ทำให้เราปล่อยตัวอาจจะไม่ทันก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าผมให้ผมแนะนำก็คืออย่ากดคูณสองนะครับ ด่านนี้นะครับ โอเคครับ ก็ตีๆไปครับ ซึ่งอาจจะมองเห็นยากนิดนึงเพราะว่าบอสมันโดนลำแสงอควาทับนะ โดนน้ำอควาทับไป ตอนนี้ก็อยู่เลนกลางนะบอส ใช่ปะ ถูกอยู่เลนกลางใช่ไหม อยู่ไหนวะ เลนบนนะ เลนบน เลนบน บอสอยู่เลนบนครับ โอเคเนี่ยทุกคนเห็นไหมเลนล่าง เห็นเลนล่างไหม เลนล่างจะเข้าไปแล้วเห็นไหม ถ้าเข้าปุ๊บ แล้วเราก็ต้องรอเรียกสแตมป์เลนล่างนะ สตอมเลนล่างเลยนะ ต้องดูทุกเลนด้วยนะ ต้องดูทุกเลนนะ ต้อง วางตำแหน่งให้มันเป๊ะๆนะครับ โอเคแล้วด่านนี้ที่อยากผ่านก็ต้องวางให้เป๊ะๆเข้าไว้นะ ถึงจะผ่านได้นะครับ มันไม่ได้ผ่านยากหรอกด่านเนี้ย ที่มันยากก็คือตรงที่ว่าแท้งเราต้องยืนให้ได้แค่นั้นเองครับ แท้งต้องยืนให้ได้นะ ตัวแผงหลังต้องมีตัวแท้งอยู่ด้านหน้าคอยค้ำไว้ ด้านบนเห็นไหม ranger เราเข้าไปหมดแล้วเห็นไหม อ่านะครับ ทำให้เราต้องปล่อย ตัวขึ้นไป stomp เลนบนให้มันเยอะขึ้นนะ ทำให้เราเล่นยากขึ้นไปนิดนึงนะครับ ซึ่งเลนอื่นก็ค้ำได้แล้วนะเห็นไหม ค้ำได้ทีนี้บอสไม่มีอะไรละ บอสก็ไม่น่ากลัวเห็นไหม ก็ชนะแบบ easy easy เลย ไม่ได้ยากเลยนะด่านนี้ <laughs> ฟังดูผมเล่นผมง่ายใช่ไหมล่ะ แต่ว่าจริงๆถ้าไปเล่นจริงๆอ่ะทุกคนเล่นตาเดียวจะไม่ผ่านนะ ต้องเล่นประมาณสองสามตานะ โอเคนะครับ โอเค ตอนนี้บอสอยู่เลนกลางใช่ไหม อยู่เลนกลางนะ เออ อยู่เลนกลางจริงด้วยนะ เห็นไหม เลือดบอสเห็นเลือดบอสไหม ตอนนี้บอสใกล้ตายแล้ว นิดเดียวนะครับ โอเค เลือดบอสเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แปดเปอร์เซ็นต์นะทุกคน เหลือหกแล้ว แล้วก็เหลือสามเปอร์เซ็นต์ทุกคน จะจบแล้วนะด่านนี้ เหลือสองแล้วทุกคน น่าจะเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อไป จบตาย ตายแล้วบอส ตายแล้ว ตายแล้ว ไม่ต้องยื้อแล้ว ตายได้แล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้ว ตาย โอเค โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าก็จบคลิปสอนได้เพียงแค่นี้แล้วกัน ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ชอบมากๆกดซับนะ วันนี้ผมก็ไปแล้วครับ บ๊ายบายนะครับ